สวัสดีครับทุกคนนะครับผมนะฮะบ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับเรามาเจอกันคลิปที่สองนะครับผมของวันนี้นะครับทุกคนนะฮะมีรถนะฮะมารับซื้อน้ำมันในวันที่บ้านนะครับ แล้วก็จะขายน้ำมันกันนะฮะมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ เอาแล้วล่ะ
ยังครับยัง
โอ้นี่เราจะขายน้ำมันกัน ได้ประมาณจะปีบแล้วนะ
ประมาณเจ็ดปิดนะครับ
อืมไปแล้วนะฮะสี่หัดแน่นๆเลย โอ้หลายจังเลยนี่คือน้ำมันที่เราขายไก่ทอดนะคนโอ้นี่กับแม่ได้เนี่ยหลายปีบเลยนี่เบิดไปแล้วสองนะหนึ่งสองนะฮะนี่กำลังตัก เพราะว่าไก่ทอดของเรานะฮะเราจะเปลี่ยนน้ำมันตลอดทุกคนนะฮะก็เลยหลายนะมีหลาย สภาพยังได้อยู่เลยนะ
อืม
บ่ถือว่าดำบ่ดำแบบจนน่าเกลียดอะนะ
บัวดำครับ
ถือว่าเป็นเกรด เอ ได้เลยนี่ฮะอืมต้นสองคือมันอยู่อยู่ว่าใส่หนังสือพิมพ์อัดนะ
อยู่ครับอยู่
อืมโอ้แถวๆบ้านเราก็มีมารับซื้อเลยเนาะเอาไปมาแหละขายแต่ไข่ไก่ไหม
ผมบ่ค่อยได้เข้าไปเที่ยว
บ่บ่หรอกมีคนมาเลาะหลายอยู่เด้ตลาดน่ะ
แม่นครับมัน
มีไทยอื่นเด้
มีอะไรอื่นมาก
ศรีสงครามอะนี่หลาย
แม่นครับสินค้า
นคร
ก่อนเฮากับผมเลยเจ้าเลยแต่แต่มาเรื่อยๆ
มา แล้วเราเอาไปส่งต่ออยู่ไสทีนี้แล้วเราเก็บไว้
ส่งโรงงานครับ
อ๋อเขาไปรีไซเคิลบ่
แม่นครับ
เอ้าน้ำมันรีไซเคิลได้บ่
ผสมเข้าไปผสมครับเฮ็ดหัวอาหารสัตว์
อ๋อ อ๋อเฮ็ดอาหารสัตว์แม่นให้หมูไปส่งอยู่ไสบัดทีนี้
แม่กลองครับ
ไกลบ่ กรุงเทพพู้นน่ะ
สมุทรสงครามครับ
โอ้เราเราเรามาส่งเองบ่หรือเขามารับ
สมุทรสงครามครับ รถโรงงานมารับ
โอ้เออใครอยู่
ทอด ทอดขายเองครับ ไม่ค่อยเหลือเลย
อืม
งานมาหลับดีกว่า
อืม อืม มาดูกัน ก็มีได้หลายหม่องวะล่ะ
ได้ครับ
แต่ส่วนมากสิเป็นร้านพวกทอดอะเนาะสิได้หลายเนาะ
แม่ครับ ไป
พวกอาหารตามสั่งก็บ่ปานใด
วันใดครับ
เออ
ก็มี แถวนี้ก็มีไก่ทอดหาดใหญ่ครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นกลับบ้าน ผมมากับผมก็มาเอาแต่ไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ
อ๋อ
ครับลูกค้าแถว ร้านอาหารแถวริมโขงครับ
อืม
แฟพวกแฟครับ
อืม
บ่ค่อยได้มาหลอกว่ามันมี คนซื้อให้เด้ครับ
อืม
อันนี้เพิ่น
<coughs> คือได้เห็น Facebook ซะคือได้ทักมาคือรู้จัก มีคนแนะนำบ่
แม่นครับ
ผู้ใดแนะนำ
เขาเคยมาซื้อไก่กับผม
อ๋อ
หลานหรือว่าตัวหมู่
เออลองทักเบิ่งบ่
แม่นครับลองทักเบิ่งคน ห้องเดียวกันเนาะ
อืม
เลย ลองทักดู
ร้อย
เป็นผ่านเข้ามาพอดี ทักมาถาม อ้าวร้านข้าวเปียกป้ายแดงเลยเข้ามา
อืม นั่นละ ตักมาละ ก็เหลือเป็น อู้ เฮ็ดงานกับเนี่ย มันแท้เดะ โอ้โฮ
มันล้วนๆ
รถแบบโอ้ย ต้องแบบโซเลยเนาะ
ไปพักหนึ่งแล้ว
รถ
พักที่สองแล้วนี่
บ่ รถนี่โซเลย สภาพนู่นนะ โซเปื้อนเลย รับซื้อ โอ้ใครอยู่เขามีติปมาเองโอ้หลายตัวนี่ ได้เก็บไว้หลายๆ อีกหลายเดือนเด้ที่นี่ พู้นแหล้ว ประมาณ ปลายปีพู้นล่ะ อันนี้เก็บไว้นี่ประมาณ ประมาณโอ้ หกเดือนเจ็ดเดือนประมาณเจ็ดเดือน อืม มีเขย่าพร้อม นี่ครับ เป็นสีพี่น้อง คือว่าบ่ดำเลยเนี่ยมันเป็นเครื่องปรุงในสีมันที่มันดำนี่ เครื่องปรุง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อ่ะเต็มเต็มไปเลย ถือว่าเราก็ขายง่ายเติบเนาะ น้ำมันนี่ <laughs> นะฮะเบียร์เชื่อว่าร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์ทุกคนนะฮะ น่าสิแบบขายง่ายเลย สั่งไก่ก็ขายง่ายคือกันนะฮะ อืม สองสี่หกแปดสิบนะฮะสิบแล้ว สิบ ต้องเขย่าด้วยนะทุกคน เอ้ามันนี่เพิ่งเพิ่งออกมามาครับ
นะครับ
เราไปซื้อมาแหละเราซื้อมาไปละ
อ่าเพิ่งออกมาครับ
อ๋อถักมาแล้วออกมาเลย
นี่ครับ
โอ้โหยังเหลือ นี่เขาซื้ออยู่ไสหน่อย
นะครับ
ใหญ่ๆนี่ไหมบ่เห็นซื้อมาบ่ใหญ่จักเทื่อไหม
ร้าน หน้าตลาดเนี่ยครับ
ตลาดบ้านเรานี่นะ
แม่นครับร้านร้านหยัง ร้านขายของเนี่ยตลาด
อ๋อมันใส่หางลิ้นเนาะอย่างงี้เนาะ
อันนี้มัน
เพราะว่าที่หาใส่ใส่อันนี้ไว้อะนะ ที่หาใส่ใส่ถังไว้มันจะง่ายนะ
ร้าน มันมีร้านเดียวครับเบิดอำเภอเฮานี่
อืม
ท่าแขกกับบ่มี
อืม
มีร้านเดียวนะอำเภอธาตุ
ว่าไปถามซื้อมันบ่ค่อยเห็น แต่ใหญ่อะบ่ส่ำนี้
แม่มันมีคน ที่ตามคนมาก น้อยกว่านี้
นี่ อืมถูกหยดเลย
คือบ่มีอีกบ่ครับมันบ่จะเต็มมื้อไหน
น่าสิเบิดแล้ว
อาจจะเพิ่นเนาะ
น่าสิเบิดเพราะว่า เพราะว่าตัวนี้มันยังยังบ่ดำปานใด ใช้ได้ โอ้ รถก็มันขนาดเลย นี่ล่ะรถน้ำมันของแท้ สิบสอง อืม
สิบสองครับ
สิบสอง อ่าเราจะมาดูกันว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่ทุกคน เอ้าแล้วปิบปิบข้างในอะเต็มมาแล้ววะเฮ้ย
งั้นครับติดมันได้
อ๋อ
มาใส่ข้างหน้า แต่มันจะดักหลังครับเนี่ย
อืม
มือหนึ่งเอาเต็มนี่มือหน้า
อืม น้ำมันก็ขึ้นมาคักคือกัน ขึ้นหลายอีหลี มันเกือบเกือบครึ่งแล้วเดะ
เป็นน้ำเอามันผสมดีเซลแล้ว ตามจริงก็ เอาน้ำมันนี่ไปผสม
อืม
แต่แทนก็บอกแค่ว่าเอาน้ำมันปาล์ม
อืม น้ำมันปาล์ม
มันก็เลยน้ำมันปาล์มก็เลยขึ้น
เรียบร้อย
แล้วไม่ยอมลง
อ่า <coughs> เดี๋ยวแฟบน้ำ
มันเป็นยังครับ
เอาเสร็จแล้วบ่
ที่เราครับ ไปแต่เรื่อยๆอย่างนี้ครับ
อ๋อ
สองห้าเป็นหกสิบ
เป็นจักบาท
สองห้าเป็นหกสิบ
สามพันสามร้อย คูณหกคูณสิบสองเนาะ
ครับ
โอ้หกพันหกร้อย
มีเลขบัญชีเหรอครับ
เลขบัญชี คิดว่ามีน้อยอะเนาะ
บ่ยังบ่ได้กดเงินมา
อ๋อ บ่เป็นหยังโอนเอาก็ได้ซุมื้อนี้ กสิกรไทย ได้เก็บไว้ให้หลาย รอบหน้าก่อน ได้บันทึกเบอร์ไว้นะ
หกพันหกร้อย
ครับ
สุริยัน
แม่น
ธนเพชร
เดี๋ยวถิ้มเบอร์ไว้ให้
อะไรบอก เออพี่มีนะครับ
เดี๋ยวพิมพ์ไปให้ก็ได้ ศูนย์เก้าสี่สองเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสาม อ่ะผิดตรงเบอร์เบอร์แล้ว
โอเคครับ
โอเค
ขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณครับ
รอบหน้าจะว่ากันครับ
ครับ เดี๋ยวเก็บไว้ให้หลาย โอเคเงินเข้าเรียบร้อย หกพันหกร้อยบาท นะนะเป็นธุรกิจทุกคนนะฮะ มาเร็วไปเร็ว นะคลิปนี้ไปเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็เป็น เราก็สามารถขายได้นะทุกคนนะฮะ น้ำมันนะฮะเก่าๆนะครับ ก็ มันก็เหมือนเราลงทุนครึ่งหนึ่งน้ำมันนะฮะ ก็ได้ราคาครึ่งต่อครึ่งทุกคน ขายได้ครึ่งหนึ่งซื้อก็ครึ่งหนึ่ง นะฮะ เขาก็ เอาไปรีไซเคิลหรือว่าเอาไปผสมกับอาหารสัตว์เนาะ นะครับอ่ะได้เจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ